สำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่ตำบลลำพญา อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่รับผิดชอบในการให้บริการจำนวน 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองและอำเภอดอนตูม มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบประมาณ 187,388 แปลง จัดเก็บรายได้เข้ารัฐในปีงบประมาณที่ผ่านมามากกว่า 390 ล้านบาท บริหารงานโดย นายสมศักดิ์จินดามณี เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม สำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม มีภารกิจเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิในที่ดินของบุคคล และการจัดการที่ดินของรัฐ การรังวัดทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การให้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การส่งเสริมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การจดทะเบียนอาคารชุด การจัดเก็บค่าธรรมเนียม ค่าใช้จ่าย และภาษีอากร กำกับดูแลการปฏิบัติงานของสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขา และปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนให้บริการข้อมูลข่าวสาร และรับเรื่องราวร้องทุกข์ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด แบ่งออกเป็น 1 กลุ่ม 3 ฝ่าย ประกอบด้วย กลุ่มงานวิชาการที่ดิน ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายอำนวยการ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางสะดวก มีระบบการขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย มีป้ายบอกทางชัดเจน และสามารถค้นหาเส้นทางได้จากแอปพลิเคชัน Google Maps ภายในสำนักงานที่ดิน มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย มีผังภาพ และการกำหนดระบบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ มีการกำหนดตัวผู้ปฏิบัติงานไว้อย่างชัดเจน มีคิวแรกรับ และจัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เพื่อคัดกรอง และให้คำแนะนำในการรับบริการ มีจอแสดงลำดับคิวบริการที่สามารถมองเห็นได้ชัด เพื่อให้บริการได้อย่างโปร่งใส ผู้รับบริการสามารถสแกน QR Code จากบัตรคิว เพื่อดูคิวบริการได้แบบออนไลน์ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน พื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างที่เพียงพอ มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ มีห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะ ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS จากกรมอนามัย นอกจากนี้ยังมีการจัดภูมิทัศน์เพิ่มพื้นที่สีเขียว ที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รอรับบริการ และจัดให้มีเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน สำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม มีการออกแบบพื้นที่ให้บริการโดยคำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม และคำนึงถึงผู้พิการ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่บุคคลพิเศษครบถ้วน ได้แก่ มีรถวีลแชร์ มีจุดจอดรถ พื้นที่จอดรถเข็นสำหรับคนพิการ ทางลาดพร้อมราวกันตก ประตูเลื่อนอัตโนมัติ ที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ สัญญาณเสียงและแสงสำหรับขอความช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ จุดบริการน้ำดื่ม ฟรี Wi-Fi พร้อมจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ และมีร้านกาแฟเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาขอรับบริการ จัดให้มีช่องบริการพิเศษในการให้บริการ เช่น ช่องบริการงานด่วนสำหรับคำขอที่จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน EQLands ช่องบริการพิเศษเพื่อให้บริการผู้สูงอายุ พระภิกษุ ผู้ทุพพลภาพ และช่องบริการเบ็ดเตล็ดสำหรับบริการงานที่ไม่ซับซ้อน เช่น ขอราคาประเมิน ขอคัดถ่ายเอกสาร เป็นต้น สำนักงานที่ดินมีการกำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน มีการใช้หลอดไฟ LED และติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความสะดวกในการปิดเปิดไฟ เลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บริเวณภายนอกอาคาร ที่จอดรถ ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน มีการปลูกผักสวนครัว มุ่งสร้างชุมชนเข้มแข็ง และมีการรณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญกับการจัดการขยะ และมีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้รับบริการหลากหลายช่องทาง คือ หน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเอง และหน่วยงานภายนอกเป็นผู้จัดเก็บ ทั้งในรูปแบบกระดาษและรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ สแกน QR Code Google Review มีความครอบคลุม มีค่าเฉลี่ยจากการจัดเก็บทางช่องทางต่างๆ คิดเป็นร้อยละ 92.86 นอกจากนี้ยังมีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ นำข้อมูลจากการสำรวจมาวิเคราะห์ และใช้ในการออกแบบระบบการบริการ มีการจัดทำแผนเพื่อติดตามการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ครอบคลุม รวมทั้งปรับปรุงการให้บริการจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่เพื่อให้คำปรึกษา รวมถึงรับฟังและรับเรื่องร้องเรียน พร้อมเปิดช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น อีเมล โทรศัพท์ จดหมาย หรือผ่านช่องทาง LINE แอทที่ดินนครปฐม Facebook ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน และผ่านทางกล่องรับฟังความคิดเห็น มีคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมและทันสมัย มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงาน โดยให้ข้าราชการเข้ารับการฝึกอบรมให้ความรู้ ผ่านระบบการศึกษาทางไกลออนไลน์ Web Conference ตามหลักสูตรของกรมที่ดิน และเข้าร่วมฝึกอบรมให้ความรู้ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความรู้และทักษะสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนด และมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานสูง มีการสร้างสิ่งจูงใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน โดยการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ ต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ผ่านระบบสแกน QR Code และสรุปผลการประเมิน พร้อมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องให้เป็นปัจจุบัน เพื่อรองรับภาวะวิกฤต หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ และมีการซักซ้อมแผนอยู่เสมอ รวมทั้งมีการกำหนดมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และนำแนวนโยบายแนวปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศกรมที่ดิน มาใช้เป็นแบบแผนในการปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีความมั่นคง ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ มีการปรับปรุงพัฒนาและดูแลรักษาระบบ call center รวมถึงช่องทางการติดต่ออื่น ๆ เช่น Line แอทที่ดินนครปฐม ให้มีมาตรฐานและมีความพร้อมใช้งานตลอดเวลา การให้บริการณศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐม มีการบูรณาการการทำงานเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่จำกัด เพื่อลดความซ้ำซ้อน และลดความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล ดังนี้ เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครอง เพื่อเข้าถึงข้อมูลทะเบียนราษฎร์โดยไม่เรียกสำเนาบัตรประชาชน เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อเข้าถึงข้อมูลหนังสือรับรองนิติบุคคล โดยไม่มีเอกสารจากผู้รับบริการ เชื่อมโยงข้อมูลการใช้ประโยชน์ในที่ดินกับกรมโยธาธิการและผังเมือง ด้วยระบบ LandsMaps เชื่อมโยงข้อมูลราคาประเมินกับกรมธนารักษ์ เพื่อตรวจสอบราคาประเมินรายแปลง มีการรังวัดด้วยวิธีแผนที่ชั้นหนึ่ง โดยระบบโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ RTK GNSS Network ด้วยการบูรณาการกับกรมแผนที่ทหาร กรมโยธาธิการและผังเมือง และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อทำการรับสัญญาณดาวเทียมในระบบ GNSS ตลอด 24 ชั่วโมง มีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสำนักงานที่ดินทั่วประเทศด้วยระบบ LandsFact เพื่อให้บริการขอหนังสือรับรองราคาประเมินที่ดิน ขอภาพลักษณ์โฉนดที่ดิน และขอตรวจสอบหลักทรัพย์ต่างสำนักงาน โดยประชาชนไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานที่ดินต้นทาง เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการ จึงเพิ่มช่องทางบริการเชิงรุก เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชน เปิดให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ ได้แก่ การให้บริการจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ระบบจองคิวล่วงหน้าออนไลน์ eQLands เพื่อจองคิวนัดจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม จองคิวรังวัด และจองคิวเพื่อขอจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ระบบร้องเรียนร้องทุกข์ ผ่านระบบศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน eContact DC ผ่านแอปพลิเคชันคู่คิด และผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Official Account ซึ่งมีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล มีการแสดงสถานะการให้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถติดตามสถานะงานบริการได้ สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา มีบริการรับชำระเงินผ่านระบบ EDC ผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิตของธนาคารพาณิชย์ และรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ผ่าน QR Code เพื่อชำระค่าธรรมเนียมต่างๆ รับชำระเงินค่าใช้จ่ายในการรังวัด ผ่านระบบการชำระเงินกลางของบริการภาครัฐ ไม่ต้องมาชำระเงินที่สำนักงาน และปัจจุบันได้เปิดให้บริการขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ One Stop Service โดยสามารถยื่นคำขอชำระเงิน และรับเอกสารผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อความสะดวกรวดเร็วลดภาระค่าใช้จ่าย รวมถึงลดปริมาณงานการขอรับบริการณสำนักงานที่ดิน ไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานที่ดินตลอด 24 ชั่วโมง ในอนาคตจะเปิดให้บริการขอตรวจสอบหลักทรัพย์ ขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์และหลักฐานทะเบียนที่ดิน และยื่นคำขอรังวัดผ่านระบบดังกล่าว สำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐมได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน เป็นศูนย์ราชการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตามวิสัยทัศน์กรมที่ดินที่ว่า เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูล ระบบแผนที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างมีธรรมาภิบาล